7 เทคนิคนี้ที่จะช่วยให้ลูกของเราพูดได้ไวมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคที่จะช่วยให้ลูกของเราเนี่ยค่ะพูดได้ไวมีทักษะทางด้านภาษาได้เร็วนะคะ การพูดคุยของเด็กนะคะจะเริ่มส่งเสียงอ้อแอตั้งแต่เด็กประมาณ 2-3 เดือนแรกเกิดเลยนะคะ นี่คือการสื่อสารของลูก แต่ลูกจะพูดได้เป็นคำๆที่มีความหมายได้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ปี เด็กบางคนอาจจะพูดเร็วกว่านี้ 9 เดือน 10 เดือน อาจจะพูดเป็นคำๆที่มีความหมายได้แล้วนะคะ ถ้าเด็กอายุประมาณ 2 ปี ต้องพูดเป็นประโยค 2 ประโยคขึ้นไปที่มีความหมายได้ ถ้าหากเด็กนะคะอายุ 2 ปีแล้ว ยังพูดไม่เป็นคำสื่อสารไม่รู้เรื่องไม่สามารถทำตามคำสั่งได้ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องพาลูกปรึกษาคุณหมอแล้วนะคะ คราวนี้เทคนิคนะที่จะช่วยให้ลูกของเราพูดได้เร็วมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือพยายามพูดให้สั้นกระชับได้ใจความนะคะ มีความหมายที่ชัดเจน มีความเข้าใจง่ายๆ อันนี้ทำให้ลูกของเราเรียนรู้ได้เร็ว พูดตามได้เร็ว ข้อที่2นะคะก็คือพยายามนะคะให้เขาเล่นกับเด็กในวัยเดียวกันที่พูดเก่งๆ ออกเสียงเก่งๆ หรือเล่นกับเด็กที่อายุมากกว่านะเขาจะได้มีการพูดคุยกับเด็กคนนั้นข้อที่3นะคะก็คือให้เรียนรู้นะคะในสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันนะเช่นการอาบน้ำการกินข้าวการดื่มนมนะทำอะไรไปด้วยก็ควรที่จะบอกจะพูดกับลูกไปด้วยว่าเราทำสิ่งนี้นะคะนี่คืออะไรพูดซ้ำๆบ่อยๆข้อที่4นะคะก็คือสอนแล้วก็พาลูกทำในสิ่งนั้นๆนะคะเช่นการเล่นตักทรายเดินเล่นนะหรือว่าอาบน้ำหรือทำอะไรกันแล้วแต่นะคะให้เราพาลูกทำแล้วก็พูดด้วยว่านี่สิ่งนี้คืออะไรหรือว่านมเย็นหรือว่านมอุ่นๆอากาศร้อนมีเหงื่ออะไรเงี้ยคุณแม่พูดซ้ำๆพูดบ่อยๆลูกเขาก็จะจดจำได้ว่าสิ่งนี้คืออะไรแล้วเขาก็จะพูดหรือว่าสื่อสารได้เร็วค่ะข้อที่5นะคะก็คือให้คุณแม่พูดคำเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆโดยเฉพาะคำที่อาจจะเข้าใจยากนะคะแต่การพูดต้องพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลอ่อนโยนไม่ดุด่าว่ากล่าวนะคะไม่งั้นเด็กจะไม่กล้าพูดไม่มีความมั่นใจ แล้วก็ข้อที่6นะคะก็คือควรที่จะอ่านหนังสือเล่านิทานนะคะให้ลูกฟังบ่อยๆทำเสียงสูงๆต่ำๆนะคะทำให้ลูกเขาเนี่ยค่ะมีการพูดตามการฝึกภาษาทำให้เขาพูดได้เร็ว แล้วก็ข้อที่7นะคะเทคนิคสุดท้ายก็คืออันนี้ห้ามนะคะลูกเล่นโทรศัพท์หรือว่าดูทีวีมากจนเกินไป ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีเลี่ยงได้เลี่ยงดีที่สุดสำหรับการเล่นโทรศัพท์หรือว่าการดูทีวีนะควรที่จะให้เขามีการฝึกทักษะการพูดคุยสนทนากับคนในบ้านหรือคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กในวัยเดียวกันเนี่ยจะช่วยทำให้เขาเนี่ยค่ะมีการพูดคุยได้เร็วขึ้นยังไงคุณแม่ก็ลองดูนะคะนี่คือคลิปความรู้ดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ